น้ำ เต็มทุ่งแล้วนะเพื่อน ตรงนี้ไม่เคยมีน้ำนะ ตรงนี้ถอนมันเขาเพิ่งถอนสองสามวันดูน้ำเพื่อน ของเราจะรอดไหม มันไม่ค่อยมีเวลาถอนนะเพื่อนๆวันก่อนก็ถอน ถอนอาทิตย์ละวันสองวันมันก็ไม่เสร็จเนาะ ตอนนี้เราถอนมาสองอาทิตย์กว่าแล้วนะ เพื่อน มันเหลืออยู่สองงานที่ว่าน้ำน้ำน้ำท่วมที่เอาน้ำเข้าแล้วน้ำท่วมนะสองแปลงยังไม่เสร็จเนาะ ถ้าถอนวันก่อนก็เสร็จแต่ว่าเราก็ต้อง ไปตลาดเนาะเพื่อนมันก็คือ ถอน อาทิตย์หนึ่งถอนวันสองวันอย่างนี้นะดูตรงนี้เขาถอนมันออกนะเพื่อนเนี่ย รอดรอดหวุดหวิด เพิ่งถอนเสร็จเมื่อเมื่อ พร้อมๆกันน่ะเพื่อนๆเนี่ยถอนเมื่อสองสองวันที่แล้วเนี่ย ดูน้ำเต็มเลยนะ ของเราจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้ เพิ่งถอนเมื่อวานเองวันวันก่อนเองนะเพื่อนเนี่ยสองวันสองวันเนาะเราไปตลาดหนึ่งวัน ไปตลาดหนึ่งวัน ไปขายของหนึ่งวันสองวัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูของของของเรานะ คือตกหนักเมื่อคืนนี้หนักเมื่อวานก่อนก็หนักสองวัน ก็ มันจะรอดไหมของเราอ่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปที่ไร่เลย มาถึงแปลงของเราแล้วนะเพื่อนๆดูน้ำ สองวัน สองวันที่แล้วที่ไปตลาดเนาะเรามาถอนนะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้สามารถเอารถรถปิกอัพรถ คันสีน้ำเงินที่เพื่อนๆเห็นนะลงไปได้นะถึงนู่นถึงสระนะ แต่มาวันนี้นะเพื่อนสองวันกลับมาอีกที เราถอนไม่เสร็จ เพราะว่าอีกวันนี้เนาะเป็นวันว่างที่ว่างจากออกตลาดเนาะเราจะมาถอนอีกวัน แต่น้ำมันก็ ตอนนี้เราถอนหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม ได้สองวันได้เนี่ยอันนี้อาทิตย์ที่สองใช่ไหม ก็ ทางขึ้นเราจะรอดไหมเนี่ยเพื่อนดู เดี๋ยวพาไปดูแปลงนะ เพื่อนๆดู น้ำน้ำมันไหล ปลาปลามันวิ่งปลามันออกจากสระนะเพื่อนดู เมื่อกี้ปลาปลาวิ่งเนี่ยลอยลอยปลาตัวใหญ่เนี่ย เนี่ยลอยมันน่าจะเป็นปลาดุก ตัวนี้ ดูดูปลามันวิ่งในน้ำมันเพื่อน น้ำ จากจากป่ามันไม่มีน้ำนะดูดูปลา แสดงว่าปลาขึ้นมาเยอะเลยแหละ โหน้ำปลาวิ่งเต็มน้ำเลย ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้เราทักชักร่องน้ำนะ เราถอนหนึ่งแถวแล้วเราชักร่องน้ำลงไปนู่นลงไปสระนะ ตอนนี้เนี่ยดูดูมันแห้งนะเพื่อนๆที่ที่ทำไม ฝนตกหลายรอบแล้วแต่เราของเราเพิ่งถอนถอนยังไม่เสร็จยังอยู่ได้นะ มันก็ มีนิดหน่อยที่ลุ่มนะ ตอนนี้เราถอนตรงนู้นแล้วมันมีมันมีรถไถอะไรวิ่งแล้วมันกั้นใช่ไหมแต่มันก็ยังแห้งนะเพื่อนๆ ก็ยังโอเคอ่ะถ้ามันเป็นร่องมันมันก็ไม่ได้ท่วมร่องมันนะแต่ฝั่งนี้ดูเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยที่ผมปิดไว้เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมปกติมันจะลงไปร่องนี้ แต่เนี่ยพอเราปิดไว้ให้อยู่ข้างบนดูน้ำ นู่นดูฝั่งนู้นที่ว่าไม่ไม่ไม่ ไม่เอาลงสระที่ปลาวิ่งเมื่อกี้นะ เนี่ยฝั่งนี้ใช่ไหม มันจะเป็นร่องน้ำสองสองร่อง คือเหมือนที่ว่าจะวางแผนว่าปีหน้าคือ เราจะไถไถไถกลบมาแล้วให้ทิ้งช่องร่องน้ำไว้สองร่องใช่ไหม เพื่อระบายน้ำลงไปเพื่อให้น้ำมันรวมมาเพื่อนๆ เพราะว่าสังเกตดูปีนี้ถึง ถึงตัวที่มันจะไม่ไม่เน่าหรือต่ำลุ่มต่ำก็ช่าง ตัวที่ลุ่มต่ำอ่ะ ถึงมันจะไม่เน่าแต่ว่า สิ่งแวดล้อมสภาพดินอ่ะเขาเขาไม่ชอบแฉะเนาะมันก็เลยแบบใส่ปุ๋ยไปหรือบำรุงไปมันก็ไม่เจริญเติบโตนะเพื่อนๆมันมันชะงัก หัวมันเลยไม่ค่อยใหญ่นะ เนี่ยเหมือนฝั่งนี้ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเนี่ย ตัวเนี้ยตัวนี้ปกติตอนแรกผมก็ชักลงนี้ ไปร่องนี้นะเพื่อนๆร่องข้างคันนาเนี่ย แต่ตอนนี้ผมกั้นไว้ดูเพื่อนกั้นไว้กับฝั่ง ฝั่งฝั่งที่ ลงไปนะตัวนี้มันไถกั้นไว้แล้วนะถ้าเป็นตอนแรกมันจะสะเด็ดน้ำทันทีเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้ถอนเนาะ ให้ดูแปลงนี้นะเพื่อนๆ ที่น้ำมันไหลตรงนี้นี่แม่น่าจะเปิดตัวนี้ถอนแล้วนะปกติ คือเราไม่เอาลงสระก็ได้นะแต่แม่แกมาเปิดลง ให้แห้งดูน้ำจะเต็มสระแล้วนะ วันก่อน โหตกแรงเกือบเต็มเลยนะดูเพื่อน น้ำจะเต็มตลิ่งแล้วเนี่ย ดูปลามันวิ่งขึ้นนะ แปลงนี้เราเหลือสองแปลงแปลงน้ำท่วมที่ให้เพื่อนๆดูนะ ตรงนี้ แปลงนี้เราถอนหมดแล้วนะเพื่อนๆฝั่งนี้เหลือสองแปลงที่ว่า ที่ว่าน้ำเอาน้ำท่วม เอาน้ำท่วมนะเนี่ยดูเพื่อน น้ำยังอยู่ร่องนิดนึง เหมือนที่อย่างว่านะเราจัดการแปลงไม่ดีพอนะ ฝั่งฝั่งนี้มันจะสูงเนาะมันก็ไม่มีน้ำนะเพื่อนๆนะ มันก็ลง แต่ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนู้นมันสูงมันลง ลงสระไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูทางลงเนาะ เนี่ยตรงนี้ลง เกือบถึงแล้วดูหอยมันขึ้นตามร่องน้ำ แห้งสนิทเลยนะเพื่อนๆดู แห้งสนิทเลย หมายถึงว่าลงลงสระตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดตรงนี้นะ มันเลยค้างอยู่ใน แต่ตรงนี้เราเราเราชักร่องน้ำมา ชักร่องน้ำสองร่องสองร่อง ปกติ เราจะเต็มเต็มเต็มแปลงใช่ไหม ตรงนี้เราดึงดึงออกหนึ่งหนึ่งแถวอะแล้วเราก็ไถ รถไถมาแล้วเราก็เก็บ คือเหมือนที่บอกว่าปีหน้าเราเราจะชัก ทำสำเร็จนะให้มันอย่าให้มันมีร่องต่ำอย่างนั้นนะเพื่อน ให้มันเป็นหลังเต่ากลางอะให้มันสะเด็ดน้ำอะ ตรงนู้นที่น้ำขังนะมันมันจะต่ำตรงนี้นิดนึงมันเลยแบบมา วิ่งมาทางนี้ไม่ค่อยสะดวกนะ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะลง แล้วก็จะลัดไปทางนี้ลงไปสระนะ ทีนี้ถ้าถ้าเราจัดการได้แปลงได้ดีพอนะเราก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเท่าไหร่เนาะ ที่ให้เพื่อนๆดูฝั่งนู้นใช่ไหมน้ำแบบเต็ม เต็มแปลงเลย แต่ฝั่งนี้มันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ตก เพิ่งหยุดตกเมื่อเช้านี่ดูเพื่อนๆ เต็มเต็มกำลังเลยนะ น้ำให้ดูให้เพื่อนๆดูแบบตกแบบเต็มกำลังเลยที่เต็มที่เลย แต่ก็ไม่มีน้ำขังแล้วนะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยฝาก นี่ฝั่งสระนะมันลำยากหน่อยเพราะว่าเราจัดการ ไอ้ ชักได้ไม่ลึกพอแล้วก็ แปลงเนี้ยมันจะต่ำฝั่งโน้นนะมันต่ำ ฝั่งฝั่งฝั่งหัวใช่ไหม ฝั่งท้ายเออต่ำฝั่งท้ายใช่ไหมด้านหัวมันสูงลงสระมันยากนะเพื่อนๆมันเลยลงไม่เสด็จเท่าไหร่นะ แต่มันก็ ข้อดีก็คือมัน มันก็จะอยู่ได้ หลายสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วเนาะมันก็แบบ ถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็พอทุเลาไปได้เหมือนฝนตกหนักอย่างเงี้ย น้ำยังขังอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ถอนเลยทันทีนะเพื่อนๆ เราก็ยังยังชะลออยู่ได้แล้วน้ำมันจะแห้งเสร็จยะเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน ฝนแค่ไม่ตกวันสองวันมันก็ เสด็จแล้วนะ มันก็ถอนได้แล้วนะมันไม่มันไม่เหมือนแบบมีน้ำขังเนาะ มันเราจะไม่ต้องแบบ ยังไงอะ เราไม่ต้องแบบระแวงกลัวมันเน่ากลัว เนี่ยดูเพื่อนเนี่ยชักล่อง ล่องยาวมาเพื่อนแห้งหมดละ เนี่ยรอรอแดดออกหรือรอ วันสองวันสองวันมันก็แห้งสนิทแล้วนะเนี่ย ฝั่งนี้ เนี่ยเพียงแต่ว่าตอนเนี่ยมันต่ำหน่อยแปลงตรงแตงแปลงมันต่ำหน่อยถ้าเราไถเหมือนที่ผมบอกก็คือสำเร็จตั้งแต่แรกอ่ะ มันจะเป็นหลังเต่าใช่ไหมมันจะไหลลงมาแล้วมันจะมี เราไถแปลงสำเร็จมันจะไม่มีแบบ อะไรนะ ก้อน ก้อนไถกั้นอย่างนี้เราไม่ต้องมาขุดไงเราไม่ต้องขุดนะ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง ถ้าเราทำสำเร็จมันจะลงมาเลยมันจะไม่มีกั้นนะดูเพื่อนน้ำไหลลง ลงตรงนี้ดู หอยปูปลาขึ้นแต่มันเราก็ยังอยู่ได้นะเพื่อนนะ อยู่ได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์เข้า ตกหนักนะเพื่อน มิถุนาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะจนจนถึงทุกวันนี้เกือบแบบทุกวันอะ คือเว้นสองสามวันเมื่อกี้ที่ถอนได้ นอกนั้นก็คือทุกวัน วันละเช้าบ่ายด้วยซ้ำนะแต่เราก็ มันเราก็ยังอยู่ได้นะวันนี้ มันก็มีมีเน่ามีเสียนิดหน่อย แต่ถือว่าเราจัดการแปลงมันไม่ดีพอนะ แต่ถ้าทำเหมือนที่ผมว่าเนี่ยเหมือนฝั่งนู้นมันต่ำฝั่งนู้นต้นขั้วฝั่งนี้มันไม่มาเนี่ยมันสูงมันไม่ลงสระเนาะเพราะว่ามันเป็นดินดินดินคัน สระเก่า เราต้องไล่ไล่ให้มันต่ำฝั่งนี้ให้ฝั่งนู้นสูงแล้วก็ชักล่องสำเร็จเหมือนผมว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้ดูวิธีการ นะเห็น ศึกษา เป็นกรณีศึกษานะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้เป็นร่องน้ำถึงนู่นนะ แต่เราถอนแล้วมันก็เลยแบบกั้นมั่งมันมาเลยไม่เสด็จตรงนี้ปกติมันจะเป็นร่องเล็กร่องเล็กมา โอเคนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดี ได้เปลี่ยนกล้องกระจกใหม่นะได้มาลงคลิปอีกนะแต่ตอนนั้นโทรศัพท์พังนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ